ครับ อันนี้มามามะกอมหรือกุโบครับ ตอนนี้ผมทำวิทยานุพนธ์สุสานกุโบนะครับ ต่อจากพระนครศรีอยุธยาโตะตะเกียนะครับ อันนี้เมื่อกี้ผมเคาะตั้งนานแล้วไม่มีคนคนเปิดนะครับ ผมก็เลยมาเปิดเอง อยากเข้าไปดูมีอะไรกันไหมเข้าไปอ๋อมีสตังค์ด้วยสลามอะลัยกุมยาอาลีกุโบอ๋อมีเกลือเนี่ยมีเกลือ นี่นะครับนี่นี่ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นอัลกุรอานนะครับ อันนี้เขาเรียกอัลกุรอาน แต่ไม่ค่อยมีคนมาอ่าน ถ้ามาวางอย่างนี้เขาเรียกว่าไม่ใช่กุรอานนะครับ เรียกกุรเก็บเข้าใจไหมครับ ไม่สนับสนุนเห็นด้วยนะครับเพราะเป็นกุรเก็บ แต่ที่นี่ไม่ได้ติดแอร์นะครับ ดูดูเขามีฝ้าบนเพดานด้วย อันนี้มีเกลือนะครับ เกลือ เกลือก็ไม่น่าจะมาวางตรงนี้นะ แล้วเขาจะหาว่าผมมาอยู่ตรงหัวหรือเปล่า
อ่าวัดได้กี่ศอก
ฮะ
ลองวัดดูสิ
หนึ่ง
ไอ้นี่ไม้นี่นี่
หนึ่ง สอง
นี่
สามสามหลาสามหลา
ไม้ เราลองวัดดูได้กี่นิ้วที่สอง
นี่หลาหนึ่งหลาหนึ่งอันนี้หลาหนึ่ง
ตรงกันหรือเปล่า
หลาหนึ่งนะ
อ่า
หนึ่ง
ให้ดีๆเลยวัดให้ดีๆเลยนี่นี่
สองเท่าไหร่
อ่าให้ดีๆเลย
อ่ะหนึ่ง
ลองเลย
อุ้ย เดี๋ยวฉันจะบีบคอปะเนี่ยโอ้โหศักดิ์สิทธิ์ป่ะ
อ่า
หนึ่งสอง
สอง
สามสี่
สี่ห้า
ห้า
ห้าห้าห้าโอ้
ห้าเหลือเท่าไหร่
อ่ะ
เหลือเท่าไหร่ล่ะ
แค่นี้
แค่ไหน
เอาให้ละเอียด
เหลือเหลือประมาณแค่นี้
อ่าลองใหม่ดิ
อ่าเอาวัดใหม่
อ่า
ลองใหม่ดิ
โอ้ศักดิ์สิทธิ์ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
เฮ้ย จริงเด้
เอาวัดใหม่
ลาฮาวลากุวะอิลลาบิลลาอะอูบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมกุลฮุวัลลอฮุอะฮัดอัลลอฮุสซอมัดลัมยะลิดวะลัมยูลัด
อ่า เฮ้ เท่าไหร่แล้ว
วะลัมยะกุลละฮูกุฟุวันอะฮัด
เท่าไหร่แล้ว
สี่
เออ
เท่าเดิม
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 เท่าเดิมโอเค
อ่าเท่าเดิม
ไม่เหลือเท่าไหร่เท่าเดิม
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมกุลฮุวัลลอฮุอะฮัดอัลลอฮุสซอมัดลัมยะลิดวะลัมยูลัดวะลัมยะกุลละฮูกุฟุวันอะฮัด
เหลือกี่คืบ เออ เออ
สาม
เออ
แล้วหาว่ากูไปอ่านหนังสือที่กูโบอีก
สาม
เออ เออ
เออ
สี
อ่ะ
่
สี่
เออห้าเท่าไหร่
เท่าเดิม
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 ก็เอาไม้วัดมาเอาเอาตลับเม็ดมาวัดทีเดียวก็เท่าเดิมสิ
แล้วทำไมผมว่าเท่าเดิมอ่ะ
เขาจะให้เอาอันสั้นนี่มาวัดอ้าว
อ่าอ่าเนี่ยอันนั้นสั้นสั้นกับอ่าอันนี้นะหนึ่ง
อ่ะ อันสั้นอ่ะอ่าอ่าหนึ่ง
สอง
อ่า
สาม
เออ
สี่
เออสี่
โอ้อันนี้ห้าเป๊ะเลยเป๊ะเลยพอดีเลย
เอาห้าเป๊ะนะเป๊ะไม่เหลือเอาไหมอ่าอ่าโอเค
ไม่เหลือเลยไม่เหลือเศษเลย อ่านี่นะ
อ่า
หนึ่ง
เออ
สอง
สองเออ
สาม
สาม
อ่า
สี่
อ่า น่าจะไม่เป๊ะแล้วนะ
สี่
ทำไมยังไม่เป๊ะอ่ะ
อ้าว
ฮะ
อ่า อ่า
เป๊ะไหม
เป๊ะดิ
เป๊ะเลย
เหลือเท่าเหลือเท่าไหร่
อ่า จะหลอกก็หลอกไม่ได้ มันคือสิ่งปลูกสร้าง
อ่า
อ่า สิ่งปลูกสร้าง
อ่า
ขันเนี่ยนะจะบอกให้นะ
เออ
เขาให้ไปอาบน้ำให้มาวางอะไรตรงนี้
เออ
ผ้าเนี่ยเอาไปเช็ดรถหรือไปเช็ดเหือมจะมีประโยชน์กว่า
ไม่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 มันอะไรอะมัน
เออ
คือว่ามันเหลือหรือเปล่า ให้เป๊ะเป๊ะให้เป๊ะเป๊ะหน่อยดิ
เป๊ะเนี่ยอ่ะ
เป๊ะเป๊ะหน่อยดิ
อ่านี่เป๊ะเลยอ่ะ
เออให้สุดเลยให้สุดเลยให้สุดเลยนี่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 แบกก็อยากรู้เหมือนกันอ่ะอ่า
อ่าอ่ะหนึ่ง อ่า นี่ชนนะ
อ่าให้เป๊ะให้เป๊ะให้เป๊ะ
หนึ่ง
อยากรู้อ่ะให้เป๊ะอย่าให้เหลือ
สอง สาม สี่ ห้า
อ่าเหลือเท่าไหร่
วัดเลยเหลือ
ห้ากับสองนิ้วนิดๆห้ากับสองนิ้วนิด
เหลือกี่ เหลือ
อ่าสองนิ้วอ่า
สองนิ้ว
ๆอ่า
ห้าห้าเหลือสองนิ้วใช่ไหมอ่าเอาเราวัดใหม่ดิ
อ่า หนึ่ง สอง สาม
อืม
สี่
อืม
อืม
โอ้ย
อืม
อืม
จะเป็นหวัดนะ
อ่า
ห้า
อ่า
ไม่ถึง
ห้ากับสองแล้วนิดๆเนี่ยนะ
อ่า
อ่าเอา
ฮะ
เนี่ยสองนิ้วนิด
เอาโอเค
ตอนนี้
ๆอ่าสองนิ้วนิดๆอ่าตรง
ตรงใช่ไหมตรงใช่ไหมอ้าวจบ
เอาไป
แล้วมันไอ้ที่อะไรมันก็แค่ปูน
จบ จบ
อืม
เออ
ไป เอาล้างรถ
ไม่ค่อยสบายครับ
อ่าก็ก็คือก็คือเราต้องสรุปว่าสิ่งนี้
นี่ มันก็แค่สิ่งปลูกสร้างมันจะขยายได้ไงอ่ะ
เออ เรามาเยี่ยมมาขอดุอาเขาได้
เราขอดูอายเขาในสิ่งที่ดีในสิ่งที่ทำดีๆออขออะไรล่ะ
อ่าแต่แต่เรา จะมาขออะไรเขาไม่ได้นะ
ก็ขอให้อัลลอฮ์อ่าอภัยอภัยอภัยให้มันอย่างนี้แล้วกัน
เออ ใช่แค่นั้น
แค่นั้น
ก็พี่น้องมุสลิมทุกคนก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าอย่าเข้าใจผิด
นี่มันต้องให้ชัดเจนแบบนี้ เราไม่ได้ลบหลู่เขา แล้วกินไม่สั่งกินพวกนั้นสั่งไหนจังหวัดแดกอะ
อืม
เราไม่ได้ลบหลู่แล้วก็อันไหนอีกอะไรเนี่ย อันนี้ของเจ้าเมืองอ่าแล้วนู่นน่ะอันไหนเจ้าเมืองนั่นน่ะนั่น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 ไปดูนู่นดิอัสสลามุอะลัยกุมยาอะฮลิลกุโบรอ่าอ่าไหนอีก
นั่นแหละก็อันอันใหญ่ เอาไว้หลังนี้เถอะรถรถ
เดี๋ยวไปตรงนู้นก่อน
ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร มันมันมัน
อันนู้นน่ะ
เออไม่มีอะไร
แล้วมันอิทธิฤทธิ์อะไรอ่ะทำไมต้องนับแล้วนับอีก
ไม่หรอก
อยากรู้
มันคนเรามันประสาทไม่ค่อยจะดี
เออ
มันมันมัน
มันก็เหลือสองนิ้วพอดี
เออไม่มันอย่างนี้
อ่า
อืม
มาก่อนเมื่อให้ มันให้เอาไม้สั้นๆไม่ไปวัด บางคนวัดได้
มันนับหลง
นักหลง นับหลง
อืม
หลงไปหลงมา
อ๋อลงไปลงมาก็เลยคนก็เชื่อว่ามีอิทธิฤทธิ์อะไรเงี้ย
อ่า
อ่า นั่นแหละ
ทำให้คนแบบว่า
อ่า
เดี๋ยวสั้นเดี๋ยวยาวอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
ไม่งั้นเขาก็ต้องไปถามดิปูนี่ยี่ห้ออะไร
นี่
เออ
นี่เบอร์ตอนมาครั้งแรกเลยใช่ไหมในชีวิตนะเข้าตรงนี้คือว่าเพื่อนวัดให้ใช่ไหม
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เพื่อนบอกว่าดูดีๆนะ
อ่า
อ่าวัดหนึ่งสองสามสี่นะ
อ่า
วัดตามลำดับ แล้วก็วัดครั้งที่สอง
อ่า
วัดครั้งที่สองไม่เหมือนเหมือนกับเบรุสว่าเหมือนกับอะไรอะสายตาของเราเนี่ย
อ่า
มันอะไร
มันโดนบัง
อ่ะไม่ไม่มันฟาดฟาดมัวมัวไปแล้ว
ไม่เห็นอ๋อไม่เห็น
อ้าว
อ่าอ่าอ่าต่อต่อต่อ
พอพอนับครั้งที่สามไหมครั้งที่สามครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าเหมือนเดิม
อ่า
อ่า
นะ
แล้วเบกกี้
นี่จะบอกให้
อันดับแรกนะ และและทำไมถึงใครประเด็นคนแรก
อ่า
เอาเอาคนแรกนะ
อืม
ต้นต้นแรกอะมาจากไหนที่ว่า เฮ้ยมึงเอาน้ำมาวัดดิใครเป็นคนคิดประดิษฐ์ขึ้นมา
ไม่ไม่มันมันก็เขาว่าแบบนี้นะ
ครั้งแรกอะ อ่า
ตอนที่เขาจะฝังใช่ไหม
อ่า
เขาจะฝังใช่ไหมพวกเขาเขาทับเขาปั๊บนี่ใช่ไหม
พับขาความยาว
อ่าพับขาอ่ายาวพับขาพอพับขาแล้วเอ้ยไอ้ไอ้วัดวัดวัดอะไร
อ่า
วัดวัดลำตัวเลยใช่ไหม
ว่าอาวัดตัวจะต้องขุดกูโบ
อ่าวัดตัวอ่าจะจะจะขุดหลุมกูโบไหม
อ่าห้าห้า
ทีนี้พอจะมามามาอ่ามันก็ลงไม่ได้ลงไม่ได้เพราะว่ามันยาวกว่า
อ่า อ่า อ่า
ยาวกว่าอ่าที่ที่ผูกไหมแต่ตอนที่สองที่สามใช่ไหมสุดท้ายก็พับขา
อ่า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  อ่า พับขา
อ่า
แล้วก็
เขาเล่ามาเล่ามาแบบนั้น
เขาเล่ามาคือความเล่า
อ่า
แสดงว่าคือคือว่ายังไม่ชัดเจน จะเมาด้วยหรือซอยเฮียแค่นั้นเอง
อ่ะ อันนั้นอันนี้ไม่ใช่ฮัดดิสนะไม่ใช่
วันรอละไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอไอคนที่ว่าเล่า
อันนี้ไม่ใช่เรื่องฮัดดิสเรื่องบอกเล่ามา
ไม่ไม่ไม่ใช่เบกกี้ ไอคนที่บอก
เออ
อ่า
เล่ามาเนี่ย มันชัดเจนไหมไอคนอ่ะ
อ่า แล้วแล้วก็แล้วก็ที่ว่าอันนี้อ่าโต๊ะปาเยนี่เดี๋ยวโต๊ะปาเยนี่เป็นอะไรเป็นโต๊ะวลีอันนี้ก็เรื่องเล่ามาใช่ไหมอ่า
กี่ปีละ อ๋อโต๊ะนี่เหรอโต๊ะวาลีอ๋อ
อ่าไม่ไม่ไม่มีใครไม่ไม่ใช่ว่าคุณเชื่อแบบนั้น
อ่า
ไม่ใช่ว่าคุณที่นี่เชื่อแบบนั้น
อ๋อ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 
อ่านะแต่ว่าเรื่องเรื่องเล่าบอกมาแบบแบบนั้นอ่ะแบบนี้อ่ะ
แล้วนี่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นกูโบพอลาคนคนคนทั่วไปเนี่ยมาฝังได้ไหม
และแล้วก็อืมไม่ไม่มีใครมาอะไรมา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 นะมาปุญโญมาอะไรนะทีอ่ะ
เออ
อ่า และและและมีถ้าสมมติอ่า
แค่มาเยี่ยม
คนก็มาเยี่ยมแล้วคอละคนคนตายเนี่ย
เออ ไม่ใช่ว่ามามามาทำซีรีส์ที่ไม่ไม่ไม่มี
อ๋อไม่เอานี่ไม่เอา
เยี่ยมเยี่ยมก็คือมาขอไปโทษจากร้อยเขาแต่เรา
ไม่มี อ่า
เราจะมาขอจากอัลลอฮ์ให้อภัยโทษเออนี่เถิด
อย่า อ่าแต่เราแต่เราอย่าไปขอจากคนตายไม่ได้
อ๋อไม่ขออยู่
ใช่
อันนี้ชิริกนะไม่ได้
แล้ว
เราขอให้อัล
ไม่มี
อ๋อแต่ไม่มีนะ
ลอฮ์ทรงโปรดปราน
ไม่มี
แต่แถว
มายัดที่
ไม่มี
นี้ไม่มี
ด้วยเถิด
ไม่มีไม่มี
อัลลอฮุมะฟิรฮูวะรฮัมฮูวะอาฟีฮีวะอาฟูอันฮู
ไม่มี จะมาอะไรมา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 อะไรไอ้ไอ้ไอ้ผูกพวงมาลัยก็ไม่มี
เออ
น
เออ
ไม่มี
ะแต่แต่พูดถึงนี่ประชาชนทั่วไปอะไรก็มาฝังที่นี่ได้ใช่ไหม
อ๋อได้ได้ทุกคนอืม
อ่า
ประชาชน
แล้วก็ไอ้มากล่อมไอ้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 พอเวลาตายแล้วนะไอ้ชาตะมรณะสามารถเขียนได้ไหม
นี่นี่ ตัวไปเยอะนี่เขาว่านะเมื่อก่อนนะเขาอะไรอ่ะเขาเอาเอาทองใช่ไหม
อ่า
ไอ้ทองทองเหลืองอ่ะ
อ่า
ผมก็ต้องมี
อ่า
ไม่รู้แบบไหนแล้วเขาเล่ามานะเพราะว่าเขาจับว่าอะไรไหนอะไรนะกูว่าเขาเขาเขา
อ่าอ่าได้จากการอ่านการเราก็เลยเอามาฝังไว้ในในบทสังขารไปเลย อ่าอ่าอันนี้คือโบโต๊ะปาแยอะไรนี่
ไม่ใช่มันไม่ใช่ว่าเป็น.